ก่อนอื่นขอตั้งคำถามให้กับท่านผู้ฟังที่ติดตามอยู่ในรายการรวมทั้งทุกท่านที่เข้ามาแล้วว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเข้าไปเกี่ยวข้องกับนางนาคได้อย่างไรมีการอธิบายไว้เกี่ยวกับชีวประวัติของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตขอสวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามาแล้วนะคะขอให้ท่านผู้ฟังที่ติดตามอยู่ในรายการรวมทั้งทุกท่านที่กำลังฟังอยู่ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะเมื่อพิจารณาจากพระนิพนธ์ของหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลเรื่องชีวิตและงานของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่เล่าไว้ว่าช่วงที่กรมพระยาท่านยังเป็นนายทหารรักษาวังหลวงประมาณใกล้พ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ นั้นสมเด็จท่านกับเจ้าพี่เจ้าน้องเคยลองถามคนเข้าออกประตูวังว่าในระหว่างรายชื่อดังต่อไปนี้ก็คือท่านขรัวโตรัชกาลที่หนึ่งจำไม่ได้ว่าใครและอีกคนหนึ่งก็คือนางนาคพระโขนงในระหว่างสี่ท่านนั้นรู้จักใครมากที่สุดหลายคนจะตอบคล้ายๆกันก็คือแม่นาคพระโขนงเรื่องนี้เป็นผีอมตะของไทยก็เชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามที่พระโขนงปัจจุบันอยู่ที่ย่านปลายของซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดแต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเรื่องดุร้ายของแม่นาคพระโขนงเพราะว่ามีเรื่องเล่าอยู่ประการหนึ่งที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ก็คือโดยต้นตำรับประวัติของแม่นาคที่เชื่อว่าเก่าแก่ที่สุดนั้นเป็นฉบับของนายกุหลาบกสรกุหลาบเกิดสมัยรัชกาลที่สามปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และได้เขียนลงในสยามประเภทฉบับเดือนมีนาคมปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นั้นเป็นการเขียนตอบผู้อ่านที่เขียนคำถามในรูปแบบของโครงสี่สุภาพมาถามผู้ที่รอบรู้เรื่องเก่าแก่ทั้งหลายนายกุหลาบได้เขียนคำตอบเป็นร้อยแก้วความยาวถึงหน้าครึ่งแล้วใจความว่าพระศรีสมโพธิหรือว่าบุตรผู้สร้างวัดมหาบุตรเล่าเรื่องอำแดงนาคพระโขนงถวายพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมสมเด็จพระปรมานุชิตชิโนรสวัดโพได้เสด็จเป็นอุปัชฌาย์ของนายกุหลาบเรื่องของผีแม่นาคตามข้อเขียนของนายกุหลาบเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามได้ครองราชย์ระหว่างปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นั้นเรื่องราวของนายกุหลาบสะท้อนให้เห็นว่าแม่นาคมีตัวตนอยู่จริงแต่ว่าผีที่เล่าลือกันนั้นเป็นผีปลอมเนื่องจากว่าบุตรของนายชุ่มอำแดงนาคหวงสมบัติของบิดากลัวว่าบิดาของตนจะมีภรรยาใหม่จึงทำอุบายใช้คนไปขว้างปาชาวเรือตามคลองริมป่าช้าที่ฝังศพอำแดงนาคแต่ว่าข้อมูลจากหลักฐานตามคำบอกเล่าของนายกุหลาบนั้นก็ยังไม่อาจปักใจเชื่อได้โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เกิดเหตุผีแม่นาคคนกลับรู้จักอีนาคพระโขนงมากที่สุดสะท้อนให้เห็นว่า คนได้รู้จักแม่นาคกันมานานพอสมควรแล้ว เบื้องหลังเรื่องนี้พระศรีสมโพธิผู้ที่สร้างวัดมหาบุตรเป็นผู้เล่าถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระปรมานุชิตชิโนรสแต่อย่างไรก็ตามมีผู้คนเชื่อเรื่องความดุร้ายของผีแม่นาคจนหวาดกลัวกันไปทั้งบางมีการนำหมอผีทำพิธีเรียกวิญญาณของนางนาคที่ฝังที่ป่าช้าวัดมหาบุตรไปลงหม้อถ่วงน้ำไว้แต่ว่าก็มีสองตายายผู้มาใหม่ไม่ได้ทราบเรื่องมาก่อนได้ไปทอดแหได้หม้อมาเกิดความสงสัยจึงได้เปิดหม้อดูความเชื่อเรื่องวิญญาณของนางนาคก็ได้กลับมาอาละวาดอีกครั้งหนึ่งชาวบ้านจึงได้ไปนิมนต์สมเด็จพระพุทธาจารย์โตที่วัดระฆังไปช่วย ส่วนในหนังสือชีวประวัติของสมเด็จพุทธาจารย์โตที่ได้เขียนในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมหามาตรีพยาทิพย์โกษาหรือว่าสโลหานันท์อดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศได้บันทึกไว้ดังต่อไปนี้ก็คือเนื้อหาตอนหนึ่งได้อ้างอิงมาจากคำบอกเล่าของเจ้านายหม่อมราชวงศ์วังหลังที่ไม่ปรากฏนามเล่าให้พระยาทิพย์โกษาว่าภาคหนึ่งสมเด็จท่านทำอะไรแปลกๆอยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่มีเวลาว่างสักวันเดียวมีแต่ผู้คนไปมาไม่ขาดสายจนต้องเอาปัสสาวะสาดที่กุฏิบ้างทาหัวบ้างจนหัวเหลืองแล้วยังไปพักผ่อนในป่าช้าผีดิบที่วัดสระเกตอีกด้วยครั้งหนึ่งที่นางนาคพระโขนงได้ตายทั้งกลมปีศาจของนางนาคนั้นได้กำเริบสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านรู้เรื่องเข้าก็ไปค้างที่วัดมหาบุตรตกค่ำไปนั่งที่หน้าปากหลุมเรียกนางนาคขึ้นมาสนทนาด้วยเรื่องราวจากนั้นก็เป็นไปตามที่ทุกท่านเล่าต่อกันมาก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้เจาะกระดูกหน้าผากนางนาคขัดเกลาเป็นมันนำมาที่วัดระฆังแล้วก็ได้ลงยันเป็นอักษรไว้ตลอดเจาะเป็นปั้นเหน่งคาดเอวเอาไว้ปีศาจในพระโขนงก็หายกำเริบส่วนปั้นเหน่งนั้นเล่าต่อกันมาว่าสมเด็จท่านมอบให้หม่อมเจ้าพระพุทธบาทปิรันหม่อมเจ้าพระพุทธปิรันหรือว่าท้าวเสนีวงศ์นั้นคือศิษย์เอกของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านส่วนหม่อมราชวงศ์สามเณรเจริญก็เป็นศิษย์ก้นกุฏิเช่นเดียวกันต่อมาได้เจริญสมณศักดิ์เป็นพุทธโฆษาจารย์เจ้าวัดวัดระฆังและในตอนท้ายของหนังสือประวัตินี้ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อหม่อมเจ้าพระพุทธปิลันนั้นได้เลื่อนขั้นเป็นพระพุทธาจารย์ไปครองวัดพระเชตุพนจึงได้มอบปั้นเหน่งกระดูกหน้าผากของนางนาคพระโขนงให้เป็นกรรมสิทธิ์ไว้แก่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หรือว่าหม่อมราชวงศ์เจริญแต่ครั้งยังดำรงตำแหน่งเป็นพระพิมลธรรมและได้วงเล็บไว้ในตอนท้ายว่าได้ยินแว่วๆว่าปั้นเหน่งนั้น สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ได้ถวายแล้วในหนังสือเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ของสำนักพิมพ์สารคดีเล่มหนึ่งเล่าให้ฟังว่าหม่อมเจ้าหญิงเริงจแรงอาภากรพระธิดาของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเล่าว่าเสด็จในกรมมีกระดูกหน้าผากแม่นาคพระโขนงคาดไว้ที่บั้นเอวของพระองค์ไม่ทราบว่าของใครนำมาถวายจึงได้ทราบว่าปั้นเหน่งกระดูกหน้าผากแม่นาคที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตมอบให้สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หม่อมราชวงศ์เจริญนั้นได้นำไปถวายต่อได้ไว้แล้วก็คือกรมหลวงชุมพรณบัดนี้ก็ไม่ทราบว่าได้เป็นเครื่องรางของขลังชิ้นนี้ไปตกอยู่กับใครหายสาบสูญไปจากคำบอกกล่าวขานนั้นเนื้อเรื่องเหล่านั้นก็เป็นการอ้างอิงคำบอกเล่าจากเจ้านายหม่อมราชวงศ์วังหลังท่านหนึ่งซึ่งก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ไม่อาจหาหลักฐานมายืนยันได้แต่ก็มีการวิจารณ์กันไปต่างๆนานาบางท่านก็ว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านได้เป็นพระผู้ใหญ่มากการที่ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับผีชาวบ้านอาจเป็นไปได้ยากเพราะว่าท่านไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับไสยศาสตร์ขนาดเอาหน้าผากนางนาคมาคาดเอวเอาไว้นอกจากนี้แล้วก็เมื่อพิจารณาจากระยะเวลาที่พญาทิพย์โกษานำเรื่องแม่นาคนั้นเมื่อเขียนก็ห่างไกลเหตุการณ์มากแล้วเขียนเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามแต่ความเกี่ยวข้องระหว่างแม่นาคกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านก็เป็นด้วยการเล่าประการราชนี้นะคะท่านผู้ฟังค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องของนางนาคพระโขนงก็เป็นตำนานเรื่องผีที่เป็นที่ฮิตที่สุดของไทยถูกนำมาเสนอในรูปแบบของภาพยนตร์ละครเวทีละครโทรทัศน์มากมายหลายตอนด้วยกันนี่คือเป็นเรื่องราวที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่มีความสนใจในคลิปวิดีโอต่อไปแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะเพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆมีสาระขอขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ